สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า LuckyYou นะครับเป็นแอปพลิเคชันในส่วนของการหาเงินออนไลน์นะครับหรือเป็นการหาเงินเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับ วันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมก็ได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับเป็นแอปพลิเคชันในการแจก TrueMoney Wallet นะครับซึ่งอันที่จริงก็คือว่าแอปนี้นะครับสามารถทำได้อยู่ที่วันละ เจ็ดสิบ บาทนะครับแต่ว่าในส่วนของ ห้าร้อย บาทนั้นเราต้องสะสมเพชรแล้วก็สะสมเงินนะครับภายในแอปนะครับแล้วก็ค่อยถอนมาอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับแอป LuckyYou นะครับตอนนี้เล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android นะครับก็คือเราต้องไปโหลดในส่วนของอ่า Google Play Store เท่านั้นเองนะครับในส่วนของอ่า iPhone นะครับหรือ App Store นะครับตอนนี้ยังไม่มีอีกนะครับก็สาวกของ iPhone นะครับก็ต้องขอเสียใจด้วยในส่วนนี้นะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรานะครับไปในส่วนของการอัปเดตในส่วนของแอปนี้นะครับก็เรามาดูกันนะครับแอปนี้นะครับเราก็กดเข้าไปในแอป LuckyYou นะ สำหรับคนที่ต้องการสมัครสมาชิกนะครับก็ให้เราไปดาวน์โหลดก่อนนะครับให้มาที่ Google Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าอะไรเอ่ยพิมพ์คำว่า LuckyYou นะครับ L U C K นะครับแล้วก็อันนี้เลยนะ กดเข้าไปนะครับ LuckyYou นะครับเราต้องดูด้วยนะครับเผื่อว่ามีแอปอื่นๆที่มันลอกเลียนแบบนะครับแอปนี้ต้องมาจากค่ายของ Boxsoft พี ที อี ดอท แอล ที ดี เท่านั้นนะครับถ้าเป็นมาจากค่ายอื่นเราไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของยอดดาวน์โหลดตอนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค หรือประมาณ หนึ่งแสน ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นแอปที่มีคนดาวน์โหลดมากนะครับตรงนี้นะแล้วก็รีวิวดาวนะครับได้อยู่ที่ สี่จุดหก ดาวนะครับเต็มอยู่ที่ ห้า ดาวได้ สี่จุดหก ก็ถือว่าเยอะมากนะครับคะแนนรีวิวก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนคนที่มารีวิวก็ประมาณ สามพัน คนนะเพราะว่าเป็น สาม เค รีวิวก็คือ สามพัน คนนะครับ เรามาเปิดแอปกันเลยนะครับ สำหรับแอป LuckyYou นะครับเราต้องล็อกอินนะครับผ่านเข้าสู่บัญชีของ Facebook นะครับไม่สามารถที่จะล็อกอินผ่านบัญชีอื่นๆได้นะครับตรงนี้นะ ขออภัยทุกคนนะครับในส่วนของการล็อกอินนะหรือสมัครสมาชิกนั้นเราต้องสมัครสมาชิกหรือล็อกอินนะครับผ่านในส่วนของบัญชีของ Google หรือ Gmail นะครับไม่สามารถที่จะล็อกอินผ่านบัญชีอื่นๆได้นะครับในส่วนนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรานะมาดูวิธีการหาเงิน ห้าร้อย บาทแล้วก็วิธีการหาเงินวันละ เจ็ดสิบ บาทด้วยนะครับก็เริ่มแรกเลยนะผมนะมาที่การหาเงินวันละ เจ็ดสิบ บาทก่อนนะครับให้เรานะครับมาที่คำว่าได้รับนะครับจากนั้นก็ให้เรานะครับไปที่คำว่ารับเจ็ดสิบ บาททุกวันนะครับแล้วก็กดไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็ให้เรานะครับทำการกดคำว่าเปิดนะครับ ของขวัญชิ้นใหญ่จาก LuckyYou กดคำว่าเปิดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เราก็จะได้รับอยู่ที่ หกสิบห หกจุดหกหนึ่งสอง บาทนะ ซึ่งเรายังขาดอีกประมาณ สิบสาม บาทนะครับผมนะ สิบสาม บาทกว่าๆนะครับ ให้เรากดคำว่า D และเรากดคำว่าถอนเงินนะครับ อันนี้คือประวัติที่ผมได้รับเงินมานะครับ เจ็ดสิบ บาทที่ผ่านมานะครับ แปด วันที่ผ่านมา เก้า วันที่ผ่านมา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากในส่วนของ กิจกรรมหาเงินฟรีวันละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ตรงนี้นะ วิธีการเล่นนะครับ เราก็กดคำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดคำว่าแชร์ลงกลุ่มเพื่อรับเงินสดเพิ่มนะครับ สองครั้งด้วยกันที่เขาจะให้เราแชร์นะครับ ตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับ เราก็กดคำว่าแชร์ลงกลุ่มรับเงินสดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นะครับเราก็ไปแชร์ไปยังโซเชียลต่างๆนะครับที่เราสามารถที่จะแชร์ได้ในส่วนนี้นะครับ ส่วนผมนะผมก็จะแชร์ไปยังในส่วนของ Telegram นะเพราะมันง่ายกว่าสำหรับผมนะ ผมก็เลือกในส่วนของ Telegram ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ผมก็เลือกส่งนะ ผมจะส่งไปยังบัญชีที่เขามาก่อกวนผมแล้วกันเนาะ อ่า แล้วก็ผมก็จะกดแชร์ไป หรือเราจะกดอย่างเดียวแล้วก็ออกได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นผมจะกดไป แล้วก็กดไป แล้วก็ผมไม่ได้ส่งไปนะ ผมแค่ออกอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ อ่า ก็จากนั้นก็เราก็ได้รับเงินมานะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง บาทนะครับ และเราก็ไปหาเงินเพิ่มนะครับ อ่า อันนี้ก็ได้อยู่ที่ หกสิบแปดจุดสองห้า บาทแล้วนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ถ้าเราอยากได้ เจ็ดสิบ บาทนะครับ เราต้องทำอะไร เราต้องแชร์ หรือเราก็ต้องกดนะครับ กดแชร์นี่แหละนะ ก็ไปชวนนะครับ ให้คนมา ช่วยในส่วนกิจกรรมนี้หรือมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ ผ่านลิงก์ของเรานะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งเราก็จะได้รับทุกวันนะ เจ็ดสิบ บาททุกวัน สมมติว่านะครับ เราทำภารกิจนี้แล้วนะครับ อ่า เราทำภารกิจนี้แล้วนะครับสำเร็จนะ อ่า ผมออกก่อนนะครับ แล้วก็ผมเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นยังไงนะครับ มันจะขึ้นว่านะครับ อ่า ยี่สิบสาม ชั่วโมงอีก ห้าสิบเอ็ด นาทีหมายถึงว่า เราต้องทำภารกิจนี้ให้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หรือ หนึ่ง วันนั่นเองทุกคนนะ ถ้าเราทำได้นะ สมมติว่าอีก สาม ชั่วโมงข้างหน้าผมทำได้ครบ เจ็ดสิบ บาทนะ ผมก็สามารถทำภารกิจต่อไปได้ คือเป็นภารกิจที่สอง ก็คือรับเงิน เจ็ดสิบ บาททุกวันเนาะ เราก็จะได้รับ ถ้าสมมติว่าเราทำสำเร็จเราก็จะได้รับวันนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อ่า เพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดว่าเราต้องทำแค่วันละหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ โอเคนะ อ่า เมื่อเราทำได้แล้วนะครับ เราก็ไปทำภารกิจอื่นต่อ ภารกิจอื่นก็คือเป็นการสะสม เพชรแล้วก็สะสมเงินตรงนี้นะครับ และเราแล้วก็ไปถอนเงินนะครับ ซึ่งเราจะสะสมเพชรแล้วก็เงินด้วยการ เชิญเพื่อนนะครับ อาจจะได้รับอยู่ที่ สิบสี่ บาท แล้วก็ การที่เรานั้นนะครับ รับฟรีด้วยแอป แล้วก็รับด้วยเกมนะครับ หรือเราจะทำกิจกรรมของการเช็คอินตรงนี้นะครับ การเช็คอินตรงนี้คุณจะเห็นว่ามีธนบัตรนะเป็นเงิน ศูนย์จุดหนึ่ง บาท ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท ศูนย์จุดสอง บาทนะ ศูนย์จุดสาม บาท ศูนย์จุดสี่ บาท แล้วก็ ศูนย์จุดห้า บาท แล้วก็เป็นในส่วนของหีบสองบาทที่เป็นสีม่วงนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ผมจะกดคำว่าเช็คอินไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท พร้อมกับ ห้าร้อย ลัสด้วยกันนะครับ เราก็กด กากบาทปิดไปนะครับ เราต้องมาเช็คอินทุกวันนะ เพื่อที่เราจะคว้าหีบสมบัติที่เป็นสีม่วงนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของหีบสมบัติที่เป็นสีเทาสีสีน้ำตาลก็คือหีบสมบัติที่เป็นไม้นั่นเองทุกคนนะ ซึ่งหีบสมบัตินี้เราต้องทำภารกิจด้วยการรับชมวิดีโอนะ มันจะมีกล่องของขวัญสีเหลือง กล่องของขวัญสีแดง กล่องของขวัญสีม่วง สีม่วง ซึ่งในกล่องของขวัญสามกล่องสามกล่องของขวัญนี้ มันก็จะมีอะไรอยู่ในหีบอ่ะกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เขาได้บอกว่าในกล่องของขวัญสีเหลืองจะมีในส่วนของ เงินนะครับ ในนั้นประมาณ ห้าร้อย บาทนะ แล้วก็สูงสุดก็คืออยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีในส่วนของคูปองนะเจ็ดแล้วก็มีเพชรนะครับสองแล้วก็มีเงินสดนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เงินนะ อันนี้คือเป็นลาสทุกคนขออภัยนะ อ่า อันนี้ไม่ใช่เงิน ห้าร้อย บาทนะ อันนี้คือลาสตรงนี้คือ หนึ่งร้อย ลาสอันนี้คือเงินสดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทนะ ส่วน ห้าร้อย บาทนี่มันไม่ใช่เนาะ มันขึ้นว่า ห้าร้อย บาททุกอันเลยนะ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ให้ หนึ่งร้อย บาทหรอกทุกคนนะ ส่วนกล่องของขวัญสีแดงเราจะได้รับ คูปองจนถึง เจ็ด แล้วก็เพชรจนถึง เจ็ด อัน เงินสด ศูนย์จุดสองห้า บาท แล้วก็ลาสอยู่ที่ ห้าร้อย ลาสด้วยกันนะครับ ส่วนกล่องของขวัญสีม่วงจะได้รับ เพชรนะครับ ก็คืออยู่ที่ เจ็ด นะ ก็คือคูปองอยู่ที่ เจ็ด นะ น่าจะเป็นเพชรแหละนะ แล้วก็เงินสดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาท แล้วก็ลาสอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนหีบไม้นะครับ ก็จะมีในส่วนของคูปองนะครับ อยู่ที่ เจ็ด หรือเป็นเพชรนี่แหละ เจ็ด นะ แล้วก็ อ่าเพชรอันนี้ทุกคนนะขออภัยนะครับ อันนี้เป็นคูปองนะ แล้วก็เพชรอันนี้ สิบสอง นะครับ แล้วก็เงินสดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง บาท แล้วก็ลาสอยู่ที่ หนึ่งพัน ลาสด้วยกันเนาะ ซึ่งกล่องของขวัญสีม่วงนี่มันไม่มีเพชรนะครับทุกคนนะเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับ ส่วนหีบสมบัติสีเงินหรือสีม่วงนะก็จะให้เพชรอยู่ที่ หกสิบ เพชร แล้วก็ให้เงินอยู่ที่ สองบาทจุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์ แล้วก็ให้ลาสอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ลาสคำว่า last มันคืออะไรนะครับผมนะเรามาศึกษากันนะครับ last ก็คือว่าเรากดตรงนี้นะที่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดเข้าไปปั๊บเลยนะ เขาได้บอกว่า last ก็คือ level นะ ถ้าเรามี last ของ level เยอะๆนะเราก็จะได้รับเพชรเยอะ เพราะว่าในแอปนี้การที่เราจะหาอะไรยากที่สุดคือการหาเพชรยากที่สุดทุกคนนะ เราจะนำเพชรนี้ไปถอนเงินได้ เพราะมันเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ หรือจะนำเพชรนี้ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ อ่า มันจะมีภารกิจของการหา last ก็คือเป็นการเปิดกล่องหรือหีบสมบัติ หรือการเช็คอิน หรือการเล่นสร้างรายได้ด้วยแอปเกม หรือการเชิญเพื่อนนะครับ เราก็จะได้รับ last เหมือนกันนะครับ โอเคนะ มาที่คำว่าฉันนะครับ อ่าคำว่าฉันเนาะ ผมมีกล่องสมบัติที่เป็นสีเงินหรือสีม่วงนะ กดเข้าไปนะครับ เราเปิดมา ผมได้รับมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เพชร แล้วก็ได้รับเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่ บาทนะ แล้วก็ last อยู่ที่ สองพันห้าร้อย last ด้วยกันเนาะ สรุปว่าแอปนี้เราต้องหาเพชร หาเงิน แล้วก็หา last ด้วยกัน เพราะว่าการที่เราหา last ได้เยอะจะทำให้เรานั้นมีสิทธิ์ที่จะได้รับเพชรเยอะนะครับ เพราะว่าเพชรตรงนั้นเราจะนำไปแลกเป็นเงินบาททุกคนนะ แล้วก็จะเป็นค่าธรรมเนียมในการถอนเงินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาถอนเงิน ห้าร้อย บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ก็จะมาอยู่ในส่วนของกระเป๋าเงินนะครับ ซึ่งภายในกระเป๋าเงินก็จะมีในส่วนของเพชร แล้วก็เงินสดนะครับ ซึ่ง เพชรเนี้ย หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพชร เท่ากับอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ อ่า แล้วก็เราสามารถแปลงได้นะ แต่ว่าผมแนะนำให้เราอย่าเพิ่งแปลงนะ เพราะว่าเราต้องใช้ในส่วนของการถอนเงินเป็นเงินสดนะครับ กดเข้าไปที่เงินสดนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มันก็จะบอกว่านะ ถ้าเราจะถอนเงินอยู่ที่ สิบ บาท เราต้อง อ่าใช้เพชรอยู่ที่ เจ็ดร้อย เพชร ถ้าเราจะถอนเงินอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ต้องใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชร และ ห้าสิบ บาท ต้องใช้เพชรอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เพชร สองร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชร นะครับ ห้าร้อย บาท สามหมื่นห้าพัน เพชรด้วยกันนะครับ ฉะนั้นก็ เราก็เลือกเลยนะ ผมจะเลือกการถอนเงินอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เขาได้เขียนว่าคุณถอน ห้าร้อย บาทสำเร็จ และจะได้รับเครดิตภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงหลังการอนุมัติ หมายถึงว่าเราต้องรอนะผมนะ ประมาณ ยี่สิบสี่ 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 ประมาณ อ่า ห้าวันถึง เจ็ด วันด้วยกันนับเงินถึงจะเข้ามานะครับ ตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการถอนเงินก็กดปิดไปเนาะ แล้วก็มาที่ประวัติการเงินนะครับ ตรงนี้นะ อ่า อันนี้คือที่ผมได้ถอนไปนะครับ สองยอดล่าสุดนะ วันที่ เก้า เดือนมิถุนายน แล้วก็วันที่ หนึ่ง เดือนกรกฎาคม แล้วก็วันนี้ก็คือวันที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคมนะ ผมก็ได้ถอนไปยอดใหม่นะครับ โอเคนะ ก็ในส่วนของแอป LuckyYou นะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ได้จริงทุกคนนะ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะ มันมีการอัปเดตใหม่ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้นะ ก็คือเป็นภารกิจตรงนี้ทุกคนนะ ภารกิจตรงนี้คืออะไรนะ มันก็จะมีภารกิจของการรับอ่าผมจะรับนะ อันนี้คือเป็นบทความนะ ก็คือว่าเราสามารถรับได้ก็ต่อเมื่อนะเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับ อ่านี้เลยเนาะ ก็มาทำภารกิจให้สำเร็จทั้งหมดเลย ก็คือเปิดกล่องของขวัญสีเหลืองสามกล่อง กล่องของขวัญสีแดงสองกล่อง แล้วก็กล่องไม้หนึ่งกล่อง แล้วก็แบ่งปันไปหนึ่งครั้ง ก็จะได้รับเงินตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนนะครับของการเคลมนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรหรือมีคำแนะนำอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ